เป็นการชัยชนะที่น่าทึ่งสำหรับทีม PEA-ศรีสะเกษที่สามารถเอาชนะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยคะแนนขาดลอยในทุกเซต แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือทีมนี้จะสามารถรักษาฟอร์มแบบนี้ไว้ได้ตลอดการแข่งขันหรือไม่ หรือจะมีทีมใดที่จะหยุดความสำเร็จของพวกเขาได้ติดตามเลย เมื่อวานนี้ สิบเจ็ด กันยายน ที่ยิมเนเซียม สี่พัน ที่นั่งเทศบาลนครนครปฐมได้เป็นพยานให้เห็นถึงการแข่งขันที่เข้มข้นของศึกลูกยางซีเล็ค ประชาชน กหญิงชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กลุ่ม A แชมป์เก่า PEA-ศรีสะเกษจะแสดงฟอร์มร้อนแรง ทีมลูกยางสาว PEA-ศรีสะเกษที่นำทัพโดยนักกีฬาชื่อดังอย่างชัชชุอรโมกศรี อัชราพรคงยศ พรพันธ์เกิดปราดและทีมงานสามารถพิชิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสี่ ยี่สิบห้าถึงหก ยี่สิบห้าถึงสาม อย่างขาดลอย ที่น่าพิศวงคือแม้คะแนนจะดูเหมือนไม่สมเหตุผลแต่นี่คือการสะท้อนถึงความแตกต่างของระดับทักษะและประสบการณ์ที่ชัดเจน ในขณะที่ฮารุตออดชลบุรีราชมงคลบุรี วี ซี ต้องพบกับความพ่ายแพ้ต่อทีมเวียดนาม วี ที วี บินเดียลองอันด้วยคะแนน หนึ่งต่อสาม เซต ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความท้าทายที่ทีมไทยยังต้องเผชิญจากคู่แข่งต่างชาติ กลุ่ม B ความพ่ายแพ้ของทีมไทยในมือทีมญี่ปุ่น ในกลุ่ม B มขอนแก่นขอนแก่นสตาร์ วี ซี ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ต่ออารันมาเรยามากาตะ ญี่ปุ่น ด้วยคะแนน ศูนย์ต่อสาม เซต สิบสองถึงยี่สิบห้า สิบหกถึงยี่สิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบห้า ซึ่งเป็นการเตือนให้เราเห็นถึงความท้าทายในการพัฒนาทีมลูกยางหญิงของไทยให้แข็งแกร่งขึ้น ส่วนสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคสามารถคว้าชัยชนะเหนือมหาวิทยาลัยราชสุนสวัฒหานานานันสสถหาด้วยคะแนน สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบสอง อย่างไรก็ตามนี่คือจุดที่น่าคิดว่าทีมใดที่สามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด หากไม่มีทีมใดมาหยุด PEA-ศรีสะเกษ โปรแกรมนัดต่อไป ความท้าทายรออยู่ ในกลุ่ม A PEA-ศรีสะเกษจะต้องพบกับ วี ที วี บินเดียลองอัน เวียดนาม ขณะที่ฮารุตออดชลบุรีราชมงคลบุรี วี ซี จะพบกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในกลุ่ม B มขอนแก่น ขอนแก่น สตาร์ วี ซี จะเจอกับมหาวิทยาลัยราชสุนสวัฒหานานานันสสถาส่วนสุพรีมทิพยชลบุรี อีเทคจะพบกับอารันมาเรยามากาตะ ญี่ปุ่น คุณคิดอย่างไร ทีม PEA-ศรีสะเกษดูเหมือนจะเป็นผู้ชนะที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ในปีนี้แต่คุณคิดว่าการขาดความท้าทายจากคู่แข่ง จะส่งผลต่อคุณภาพการแข่งขันหรือไม่ หรือว่าทีมนี้ควรได้รับการยอมรับว่าเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุด ในขณะนี้เขียนความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Thailand Volleyball Association สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย